ใครได้กลิ่นครั้งแรกก็จะแบบ กลิ่นอะไรอ่ะ น้ำหอมอะไรทุกคนแบบว่าไม่น่าเชื่อ โลชั่นน้ำหอมหอมได้ขนาดนี้เชียวหรอ สวัสดีค่ะพบกับพี่วี วี อาร์ Channel นะคะ วันนี้ตัวฉีดน้ำหอมใหม่หรอ น้ำหอมอะไรอ่ะ ของอะไรหรอ ก็เลย ควักในกระเป๋าออกมา ปิ้ง เพื่อนสาวบอกว่า โอ้โห ไม่น่าเชื่อ โลชั่นน้ำหอมแบบซองหอมได้ขนาดนี้เชียวหรอ MoonA House White Perfum Lotion Secret Love ค่ะทุกคน คือเขาเป็นแบบ two in one เลยนะคะทุกคน คือเป็นทั้งโลชั่นน้ำหอม แล้วก็โลชั่นบำรุงผิวกายด้วยนะคะ คือซองเขาก็สีสันน่ารักนะคะ สดใสดูแบบหวานๆนะ เดี๋ยวพี่วิจะให้ดูเนื้อกันเลยนะคะ พอพี่วีออกมาอวดนะเพื่อนพี่วีก็โดนป้ายยาไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคนพอถึงเซเว่นนางก็รีบเข้าไป หามูนอาอยู่ไหนเนื้อเขาจะเป็นแบบ สีขาวครีมครีมเนื้อค่อนข้างเข้มข้นนะคะ เกลี่ยง่ายนุ่มลื่นมากเลยนะคะ ทุกคนแล้วกลิ่นแบบว่าหอมละมุนอ่อนๆเหมือนเราอยู่ในดงดอกไม้เลยนะคะ เหมือนอยู่ในดงดอกซากุระแล้วก็ดอก ลิลลี่เลยค่ะทุกคน เรื่องความหอมนี่ต้องยกให้นางเลยนะคะ คือตอนเราทาไปตอนแรกนะคะ กลิ่นเขาจะชัดแล้วกลิ่นแรกเริ่มเขาจะแบบ กลิ่นจะแอบซนๆเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยๆนะคะนะคะ ทุกคนแต่พอ ผ่านไปสักพักแล้วคือกลิ่นเขาก็จะ soft ลงอ่อนลงนะคะ บางคนก็ชอบ กลิ่นแบบเริ่มแรกแบบนี้นะแต่แต่ส่วนตัวพี่วีนาชอบกลิ่นเขาเวลาเขาผ่านไปสักพักหนึ่งแล้วเขาจะ soft ลงนั่นอะพี่วีจะชอบกลิ่นตอนนั้นมากเลยแต่ถ้าเกิดว่าใครชอบกลิ่นตอนแรกแบบนี้นะคะ ทุกคนก็ ทาเพิ่มได้นะคะ สามารถที่จะพกพาติดกระเป๋าไปได้ด้วยนะ นอกจากเขาจะให้ความหอมที่ติดทนแล้วนะคะ เขาก็ยังทำหน้าที่ในการบำรุงผิวเรานะคะ ให้ผิวเราดูชุ่มชื่นดูกระจ่างใสด้วยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีส่วนผสมของคอลลาเจน มีกลูต้าไทโอน แล้วก็มีวิตามิน C จากผลคามูคามูด้วยนะ ก็ให้ปริมาณมาเยอะทีเดียวนะคะ ทุกคนปริมาณเขาจะอยู่ที่ สี่สิบ กรัมค่ะ ราคา สามสิบเก้า บาทนะคะ ทุกคนพุ่งไปเลยจ้าที่ 7-Eleven เลย นอกจากจะหอมพุ่งแล้วผิวยังเด้งอีกต้องจัดแล้วละค่ะ ยิ่งช่วงนี้นะคะ ทุกคนเราออกไปข้างนอกเราจะล้างมือค่อนข้างบ่อยเนาะพอล้างมือเสร็จเราก็ควักออกมาทามือได้เลยนะคะ ทุกคนได้ทั้งความหอมได้ทั้งความชุ่มชื้นบำรุงผิวไปด้วยในตัวนะคะสำหรับวันนี้พี่วีก็มาแนะนำเท่านี้นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอะไรใหม่เดี๋ยวพี่วีจะมาแนะนำกันเรื่อยๆ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ
เจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ
อ้อแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจพี่วีด้วย วันนี้ไปละ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ